สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสเปรย์กาวดักแมลงวันทองมาแนะนำนะคะ ก่อนใช้เราจะมาชั่งน้ำหนักกันก่อนนะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ชั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปพ่น สามารถพ่นกับขวดพลาสติกหรือว่าฟิวเจอร์บอร์ดได้เลยนะคะ เอาพ่นไปนะคะ พ่นให้ทั่วขวดเลยนะคะ พ่นไปค่ะ แล้วก็พ่นเสร็จนะคะ เราก็จะลองมาชั่งน้ำหนักดูกันนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะคะ เฉลี่ยแล้วหนึ่งกระป๋องนะคะ จะพ่นได้ถึง ยี่สิบ ครั้งเลยนะคะ หลังจากที่เราพ่นสเปรย์ไปนะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ น้องก็เริ่มมาติดกาวเราแล้วนะคะสำหรับพี่ๆบางคนอาจจะสงสัยว่าเวลาสเปรย์กาวโดนฝนจะยังเหนียวอยู่ไหม เราลองเอาน้ำมาพ่นใส่ดูนะคะ ยืนยันได้เลยว่าสเปรย์กาวยังเหนียวอยู่นะคะ ดูจากที่น้องบินมาติดสเปรย์ของเราเลยค่ะนี่คือผลลัพธ์ที่ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจสเปรย์กาวสามารถสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างได้เลยค่ะ